สวัสดีค่ะนี่อยู่ช่องข้าวหอมลีซูนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นนะคะว่าน้องหอมนะคะ ไม่ได้แต่งตัวนะคะ ซึ่งว่าวันนี้มันมีเหตุการณ์หนึงค่ะ คือน้องหอมนะคะได้ยินเสียงหมาจากข้างๆบ้านของน้องหอมนะคะแล้วน้องหอมไม่รู้นะคะ ว่าใช่หมาหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องหอมนะคะจะไปดูกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะลีซูนี้นะคะถ้างั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ได้ยินเสียงตรงไหนเหรอคะ
ได้ยินเสียงบริเวณหลังบ้านค่ะ
อือหือ
น้องหอมต้องไปขออนุญาตก่อนนะคะ
โอ้มีคนมาต้อนรับเลย
อาภูมิ โอ้
โอ้
น่ากลัวจังเลย
เข้าไปได้ไหมอ่ะเข้าไปไม่ได้แน่เลย อาภูมิอยู่ไหม
อาภูมิคะภูมิอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่
น่าจะไม่อยู่นะคะเดี๋ยวเรา
เราไปด้านหน้าบ้านดีกว่าอย่าไปตรงนี้เลยเราไปทางหน้าบ้านดีกว่านี่น่าจะเป็นแม่หมาหรือเปล่าเราต้องระวังโอเค
น่าจะใช่ เดี๋ยวน้องเขากัดนะคะ
ใช
ไปหน้าบ้านกันดีกว่านะคะ
่ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นข้างบ้านของน้องข้าวหอมนะคะบ้านน้องข้าวหอมอยู่ทาง นี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้าบ้านกัน หน้าบ้านเปิดประตูอยู่หรือเปล่า
วันนี้ข้าวต้มผักน้อยหนาก็มาด้วยนะคะ
หน้าบ้านเปิดอยู
เปิด ไว้นะ
่
คะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปกันเลยนะคะ
อยู่ไหมครับภูมิอยู่ไหม
ไม่อยู่นะคะเจ้าของบ้านไม่อยู่
ไม่อยู่เจ้าของบ้านไม่อยู่ดังนั้นเราก็ เข้ามาเลย <laughs> โอเคน้องได้ยินเสียงตรงไหนคะ
ยังได้ยินเสียงบริเวณหลังบ้านของอาภูมี่นะคะ
หลังบ้าน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เราไปดูกันนะคะ ไปทางนู้นเหรอ เอ้า
ยังขู่อยู่เลย
ตะกี้ยังขู่อยู่เลยแต่ทีนี้
กระดิก
กระดิกหาง เอาไงเนี่ยแสดงว่าต้องพามาหน้าบ้านเขาถึงจะไม่ห่วง
น่าจะใช่นะคะ
ทางนี้ดีกว่าไหมคะ
ไปทางนี้ใกล้กว่า ดูกัน ขู่อีกแล้ว
ขู่อีกแล้วอ่ะ
ทุกคนเริ่มเห็นอะไรลางๆหรือยังคะ
เริ่มเห็นอะไรลางๆแล้ว
เฮ้ยทุกคน ลูกมา โอ้โหทุกคน
โอ้ โหเยอะจัง
เยอะมากเลยนะคะโอ้ยโอ้โหเยอะจัง
โอ้เยอะจังเลย
โอ้
อืม
เหมือนว่าน้องๆเขาจะหิวกันนะคะเดี๋ยวน้องหอมขอตัวไปเอานมให้น้องๆเขามากินก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับไปเอานมมาให้น้องๆเขากินก่อนนะคะ
กันค่ะ
มาแล้วนะคะนมสามกล่องของเรานะคะ เราจะมาเอาให้น้องๆกันนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะคะโอ้ยนั่นน่ารักจังเลย
เนาะแม่น้องแม่ว่าน้องข้าวหอมต้องฝากนมไว้กับแม่ก่อนแล้วก็ ค่อยไปเอาถ้วยนะคะ
เข้าไป โอ้
อือฮึ
โห ช่วยน้องข้าวหอมด้วย
<laughs> โดนลุม
โอ้ยพี่กลัวเหยียบพวกหนูเหรอ พี่กลัวเหยียบพวกหนูหนูอยู่นิ่งๆก่อน
วันนี้น้องๆจะได้กินนมไหมคะ
น่าจะได้กินแล้ว
โอเค
ได้แล้ว
โอเค
ยากลำบากมากเลยนะคะตัว โอ้ เล็บเต็มๆเลยนะคะ มาแล้วนะคะ
โอเคออกมาข้างนอกเลยค่ะน้องข้าวหอมก็ออกมาเลย
โอ้โห เดี๋ยว
ความอยากรู้อยากเห็นนะคะพอมาเห็นแล้วก็ อยากเอานมให้น้องๆกินนะคะโอเคแกะเซ็นเลยค่ะ อือฮึอย่าเพิ่งออกมาหนูเข้าไปก่อนเดี๋ยวจะแกะให้นะคะ
ดื้อขึ้นไหมคะ
อือฮึ นี่นะคะ
บีบใส่ในนี้น้อยหนาไม่ใช่ของน้อยหนานะครับ เดี๋ยวน้องข้อมเอาเข้าไปให้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปด้วยกันดีกว่าค่ะแม่ว่าถ้าไม่งั้น เขาเดี๋ยวเขาจะมาแย่งน้องในถ้วยเดียวกันอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่ตัว
มันจะกลาย มันจะกลายเป็นว่า
น้องเขากัดกัน
เดี๋ยวเขา น้องจะเขาจะกัดกันเราจะน้องตอนแรกสิ่งแรกเลยนะคะน้องจะต้องจับถ้วยแน่นๆนะคะน้องห้ามขยับถ้วยนะคะไม่งั้นถ้วยจะหกนมจะหกแล้วก็น้องๆจะไม่ได้กินนะคะโอเคไปหนู น้องหอมจะถือถ้วยเล็กสีฟ้านะคะจับสองมือนะคะอย่าระวังนะคะ เราจะเข้าไปด้วยกันนะคะทีนี้ จับสองมือเอาวางเลยค่ะนั่งนะคะแล้วก็อย่าลืมจับถ้วยด้วยนะอย่าปล่อยถ้วยนะคะ โอเคอย่าลืมปล่อยอย่าปล่อยถ้วยนะคะ อย่าลืมอย่าปล่อยถ้วยนะ
ค่ะ คุณแม่คะเอามันไปกินฝั่งนู้นได้ไหมเอาตัวนี้
เดี๋ยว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 เราสักครู่ลูก เอาตัวใหญ่ๆให้แม่ค่ะเอาตัวใหญ่ๆให้แม่ เอาตัวใหญ่ๆมาโอเค อ่า มาอีกตัวหนึ่งก็ได้ค่ะลูกตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะตัวนี้ไหวอยู่
จับถ้วยไว้อยู่นะ
โอ้นมหกใส่หัวหมดเลย
อืม
น้องตัวนี้น่ารักจังเลย
<chuckles>
เนี่ยตัวเตี้ยนี่ อู้หมดแล้ว
หมดแล้วถ้วยนวลอ่ะ มาลุมถ้วยนี้กันอีกแล้ว หมา เป็นหมาของน้าข้างบ้านนะคะ แล้วก็
นี่ค่ะ
แม่หมากับพ่อหมารู้สึกจะเป็นหมาล่าเนื้อด้วยค่ะ น้องข้าวหอมก็เลย พวกเขาก็เลย พวกนานาก็เลยเลี้ยงไว้ เพราะว่า จะเป็นหมา เวลาไปเที่ยวป่าหรือไปล่าสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนกับลูกหมีใช่ไหมคะ
หมา ใช่ใช่ค่ะ จะเป็นหมาที่แบบ ชอบไปเที่ยวป่าเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลย เป็นหมาจมูกดี เขาเรียกว่าไม่ใช่หมาบ้านนะคะ นี่คือเอาไว้ไปเที่ยวป่าอะไรแบบนี้
เดี๋ยวน้องหอมขอนับแป๊บนึงนะคะว่ามีกี่ตัว
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัว
10ตัวเลยเหรอคะอืม
มองอย่างนี้มันดูน้อยจังเลยทำไมมาจริงๆแล้วมัน10ตัว
อืม ค่ะ
หนูเป็นใครลูก มาจากที่ไหนเนี่ย
โอเค
สลับเนาะ
น้อง สรุปแล้วน้องข้าวหอมก็
<laughs>
ได้รู้แล้วนะคะว่าหมาที่ร้องทั้งหมดมีกี่ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกน้องเขาคิดว่าแมวนะคะเพราะว่าจากเสียงหมากลายเป็นเสียงแมวนะคะน้องๆคะนี่น้องเขาออกมาอยู่นานแล้วนะคะน้องเขายังไม่หายอันนี้เลยนะคะตื่นเต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เข้าบ้านทำคอกไว้เป็นหลังบ้านแบบนี้นะคะ ไม่อยากปล่อยน้องไป เพราะว่า
กันน้องหาย
เป็นการน้องหายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือออกไปไม่ได้ มีน้ำมีอาหารเตรียมไว้ให้น้องค่ะ อือฮึอันนี้ก็เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็สามารถเข้าไปนอนข้างในได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
สำหรับน้องข้าวหอมนะคะก็มีแค่นี้นะคะสำหรับใครที่ชอบให้น้องหอมนะคะพามาดูน้องสัตว์น่ารักน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องหอมลีซูคนนี้นะคะน้องหอมก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
<chuckles> น่ารัก
โอ้โอ้
<chuckles>